สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำหมูสามชั้นผัดกะปิใส่สะตอด้วยนะคะ สูตรนี้เข้มข้นและอร่อยมาก รับรองว่าต้องเพิ่มข้าวอีกจานแน่ๆ อร่อยแบบนี้มีวิธีทำยังไงไปดูกันค่ะ เริ่มจากเราจะละลายกะปิก่อนนะคะ ใช้กะปิ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ละลายด้วยน้ำร้อน คนให้กะปิและน้ำตาลละลายดีแล้วพักไว้ก่อนนะคะ หมูสามชั้นผัดสะตอหรือหมูสามชั้นผัดกะปิก็เป็นอาหารใต้ รสชาติเข้มข้นถูกใจหลายๆ คน ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะคะ ต่อไปเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำกระเทียมและพริกขี้หนูลงไปผัด ใส่พริกแกงใต้ลงไปครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดจนเครื่องแกงหอมดี จากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นนะคะ สำหรับวันนี้เราจะใช้เป็นหมูสามชั้นสไลด์ หมูสามชั้นสไลด์ที่ใส่ในชาบูเลยค่ะ สไลด์บางแบบนี้สุกง่ายและไม่เหนียวอีกด้วยนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ เราจะปรุงรสไม่มากค่ะ เพราะความเค็มมีที่กะปิอยู่แล้ว และในเครื่องแกงใต้ก็จะมีความเค็มอยู่ด้วย ผัดพอให้หมูสุกประมาณหนึ่งแล้วก็ใส่กะปิที่เราผสมไว้ได้เลยค่ะ ผัดแล้วรู้สึกว่าแห้งเกินไป เดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปสักหน่อยค่ะ ตอนนี้หมูก็สุกแล้วค่ะ ชิมรสชาติดู ถ้าถูกปากแล้วก็ใส่สะตอและพริกขี้หนูได้เลย ผัดต่อไปไม่นานพอสะตอสุกก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะ หมูสามชั้นผัดกะปิสะตอ รสชาติเข้มข้น อร่อยถูกปากเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah.